คลิป ไม่ได้ไปทำงานก็เลยมาทำคลิป มาสาระแนซะหน่อย เห็นเรือใหม่ไหมเนี่ย วันนี้ก็ ว่างๆไม่ได้ทำงาน ก็เลย มาสาระแนได้ ดูท้องฟ้าสวยมาก ถ่ายให้ดูก่อนท้องฟ้าสวยมาก ท่าเรือ ครึ้มๆเนาะเหมือนฝนจะตก อันนี้ก็เป็นเรือพาณิชย์ที่เขามาเอาถ่านหิน นี่ไง เรือพาณิชย์ที่เขามารับถ่านหินใหญ่มาก อันนี้เป็นท่าเรือไงท่าเรือพาณิชย์ ค่ะ ไม่มีอะไรทำเนาะก็เลย จะมาสาระแน สาระแนคำนี้ชอบมาก เป็นคำที่ขำๆสนุกสนุกกับเพื่อนๆมีความหมายหลายอย่าง ก็ เอาน้ำมาด้วย เอาน้ำส้มมาด้วย แต่ที่วันนี้ สาระแนเกิดอาการอยากจะกิน พิซซ่า ก็เลยไปสั่งพิซซ่ามา สวย สาระแนยังไง สาระแนยังไงให้ปลอดภัย ก็คือ ช่วงนี้โควิดเนาะ สาระแนยังไงให้ปลอดภัยก็ต้องสาระแนคนเดียวนั่งคุยคนเดียวนี่แหละค่ะ นั่งคุยคนเดียวนี่แหละค่ะปลอดภัยที่สุดห่างไกลชาวบ้านเขา แล้วก็ สาระแนไปตามภาษาคนบ้าก็ปลอดภัยอีก ไม่ได้สาระแนเรื่องคนอื่น ก็จะได้ไม่ถูกตีนชาวบ้านไงคะ แล้ ก็สาระแนยังไงให้ได้อรรถรสก็คือ สาระแนไปด้วยคุยไปด้วยกินไปด้วย สุดยอด ได้อรรถรสแน่นอน พิซซ่าจ้า มีช่อง YouTube นานแล้วล่ะ แต่ไม่ค่อยได้อัดคลิปลงส่วนมากก็จะอัดคลิปวอลเลย์บอลที่เพื่อนๆเล่นลง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปละ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป แล้วก็ทำงานทุกวัน ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิป แต่วันนี้ที่ทำงานเขาปิดตั้ง 5-6 วัน โควิดก็ระบาด นอนอยู่บ้านเอาแรง พอฟื้นแรงมีกำลัง ต้องหาที่ไปแล้วทีเนี้ยจะไปที่ไหนอ่ะ ก็มาสาระแนอยู่คนเดียวนี่นะ ถ้ามีเวลาก็จะพาสาระแนไปทั่วๆบ่อยๆ วันนี้โอเคอากาศโอเคลมไม่แรงมาก นั่งอยู่ข้างหลังกล้องหวังว่าคงได้ยิน นานๆจะอยากกินพิซซ่าสักที พิซซ่านานๆกินทีมันก็อร่อยเนาะ ดูสิ บอกมันให้ ซื้อสั่งพิซซ่ามา ให้ใส่ สับปะรด pineapple เยอะๆ extra pineapple ใส่สับปะรดเยอะๆ มันใส่มาให้3ชิ้น สับปะรดเยอะๆสาระแหน่ มันเยอะยังไงเนี่ย3ชิ้นเนี่ยนะ สาระแหน่ใส่มาได้3ชิ้น เรือใหญ่ๆแบบเนี้ยเคยขึ้นไปแล้วเมื่อก่อนนี้เคยทำงานอยู่เรือพวกนี้เอาอาหารส่งเรือพวกนี้เรือใหญ่ เวลาเข้ามาเทียบท่า เขาก็จะสั่งอาหารจาก บริษัทที่เราทำงานอยู่ เพราะว่าเวลาเขามารับเอาถ่านหินเนี่ย แล้วก็ไปประเทศที่เขาจะต้องไปเนี่ย บางทีเนี่ย เขาจะต้องมีอาหารตุนไว้ใน ห้องแช่แข็งของเขาอ่ะ ให้ถึง จุดสอง ให้ถึง at least 2 ถึง 3 อาทิตย์ เพราะว่าบางประเทศเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเช่นออสเตรเลียถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ย สงสัยจะประมาณ14 วันกว่าจะถึง เนี่ยถ้าเรือแบบเนี้ยถ้าเรือออกอะถ้าไปประเทศญี่ปุ่นอะ ต้องมีอาหารให้ลูกเรือกิน เคยทำงาน เขาก็จะสั่งอาหารพวก ผัก ขนมปัง นม ข้าวสาร แล้วก็ เนื้อแช่แข็ง ปลาแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ย ผลไม้ แล้วก็ต้อง ขนเอาใส่คอนเทนเนอร์แล้วก็ ขับรถไปแล้วก็เอาไป ส่งให้กับเรือ ฝรั่งเดินผ่านไปผ่านมาเห็นนั่งอยู่คนเดียว นั่งสาระแนอยู่คนเดียวมันคงคิดว่าเราบ้า นี่แหละ คือการสาระแนแบบที่ปลอดภัยที่สุด สาระแนไปเรื่อยเปื่อยสาระแนอยู่คนเดียวสาระแนไกลห่างชาวบ้านเขา ไม่สาระแนเรื่องพูดเรื่องชาวบ้าน เขาจะได้ไม่ เตะปากเอา นี่แหละคือการสาระแนแบบถูกต้อง สไตล์ของฉันเอง ฟ้าเริ่มมืดแล้ว สวยอะ ธรรมดาเรือเนี่ยนะ เรือใหญ่เนี่ยนะ ถ้ามันเทียบท่าอย่างเงี้ยนะ จะอยู่ สัก จะอยู่โหลด cargo เนี่ยนะ เต็มที่ก็แค่ 2 วัน 3 วัน แล้วเขาก็จะไปต่อ ดูสิ เรือพาณิชย์ เรือสินค้าพาณิชย์ นี่ จังหวัดที่เขาอยู่ จังหวัดที่แอดอยู่เอง ช่วงเย็น วันนี้ มันเป็นท่าเรือ ท่าเรือ เรือพาณิชย์ใหญ่ที่จะมารับถ่านหินนี่ถ่านหินมันจะไปทางนี้ค่ะ จะไปทางนี้ แล้วก็ไปสู่ท่าเรือไปสู่เรือลำใหญ่ เรือนี้ก็ไปทั่วโลก มีสนามออกกำลังกายให้คนมาใช้ ให้คนมาใช้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย คนมาเดินกันเยอะออกกำลังกายกันเยอะ อันนี้คือ จังหวัดเล็กๆ ที่เรียกว่า Gladstone อยู่ในรัฐควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียนะคะ